รถติดมากครับวันนี้เป็น สิ้นเดือนที่ทุกคน
วันศุกร์รถติดค่ะ
<laughs> ติดอะ
วิธีการแก้ปัญหาของพี่กอล์ฟก็คือขโมยมือถือหนูมาแล้วก็มาไลฟ์เอง
ใช่อันนี้เป็นเพลงที่หนูชอบไงคะเพราะว่า
เดี๋ยวยังไม่มีคนมาเลยนะ
จะหัดร้องไง
อะ
ลองเนี้ยมันเปิดคาราโอเกะ ฉันรั้ง เธอไว้เลย จากตรงนี้ยังอีกไกล ยังมีฝันที่เธอต้องไขว่ ต้องคว้า จมอยู่กับฉันเลย
เนี่ยเราคาราโอเกะในรถ
จากตรงนี้ ไม่มีฉัน มันคงดีกว่า
ซึ่งตอนนี้รอบข้างก็คือ
และวันนี้ฉันเดินมาส่ง
รถติดค่ะ
ด้วยน้ำตาฉันเดินมาส่ง
ร้องเพลงกัน
ให้เธอพื้นที่ดี
ดี
แต่ฉันจะคอยมองจากตรงนี้และมันเป็นเพลงในฝุ่นมันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้ อย่ามองกลับมาอย่าห่วงว่าฉันจะเสียใจ ที่ผ่านมาได้รักกัน เท่านั้นก็ดีแค่ไหน อย่ากังวลฉันไม่เป็นไรแค่ขอให้เธอไปได้ดี กับทางของเธอ
ของเราไม่มีของเธอแล้ว
ตัวเองชอบเพลงนี้อ่ะดูดิชอบเพลงเศร้าอะไรไม่รู้
เพลงนี้เป็นเพลงที่ขวัญชอบค่ะเพราะว่า
ซื้อเลยนะครับผมซื้อเลยนะครับ
ชอบ พี่กอล์ฟก็เลยซื้อเลย
ต่างคนก็รู้ เรารู้ด
ขับรถค่ะขับรถแล้วค่ะ
ี คนคนนี้ อ่ะร้อง
โอ้ย ถึงไหนแล้วว่า เจอทางที่ดี
วันพรุ่งนี้เธอต้องเจอคนที่ดีกว่า
มาแล้ว
วันนี้ฉันเดินมาส่ง ด้วยน้ำตาฉันเดินมาส่ง ให้เธอเจอทางที่ดี ฉันจะคอยมองจากตรงนี้
ที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมัน
เห็น ยังเข้าตรงนี้ไม่ได้เข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้
อย่ามองกลับมาอย่า
ว่าฉัน จะเสียใจ ที่ผ่านมาได้รักกัน เท่านั้นก็ดีแค่ไหน อย่ากังวลฉันไม่เป็นไรแค่ขอให้เธอไปได้ดีกับทางของ
เรา เรา
โอ้โห
ฝนตกฝนตกรถติด
ฝนตกจนหยุด
ฝนตกรถติด มีคน บ้าอยู่ในรถด้วยแล้วเพลงไม่หยุดเลย อีกรอบอีกรอบอีกรอบ
ท่อนไหนคะท่อนไหนคะ
แค่ขอให้เธอไปได้ดีค่ะ เอ้ยไม่ใช่ อ้าวเมื่อกี้ผ่านไปแล้วอ่ะ ฉันจะยอมปล่อยเธอไป ไม่เป็นไร แค่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้ อย่ามองกลับมาอย่าห่วงว่าฉัน จะเสียใจ ที่ผ่านมาได้รักกัน เท่านั้นก็ดีแค่ไหน
อย่ากังวลฉันไม่
สายไหมคะ
แค่
คอยเธอไปได้ดีกับทางของเธอ เฮ้ยชอบอ่ะ เพิ่งได้ดู MV เพลงนี้ด้วยอ่ะ แบบเจ็บมากเฮือกเฮือกเลย เอาจริงได้ปะ
ได้ครับ นี่เราจะไปประกวดอะไรบ้างคะเนี่ย
หนูชอบเพลงนี้อ่ะ
เขาขอขึ้นได้ป่ะท่อนเนี้ย
ท่อนไหน
ท่อนแรกปะ มันไม่มีแบบไอ้นั่นให้เลย hi-hat อะ
คือจริงๆอ่ะ
ฉันรัง
พี่มีตัวเองเป็นของจุ๊บปะ
เธอไว้เลย จากตรงนี้ ยังอีกไกล ยังมีฝัน
ร้องเพราะร้องใหญ่เลย
ต้องไขว่
ต้องคว้า
อย่าจมอยู่กับฉันเลย จากตรงนี้
ตรงไหน
ไม่มีฉัน
ไหนไม่มีก็นั่งอยู่นี่ไง
มันไม่ดีกว่า แต่วันนี้ฉันเดินมาส่งอ่ะร้องเลย
ด้วยน้ำตาฉันเดินมาส่ง ให้เธอเจอทางที่ดี ฉันจะคอยมองเธอ ที่เห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้
มีไล่โน้ตด้วย
กลับมาอย่าห่วงว่าฉัน จะเสียใจ ที่ผ่านมาได้รักกัน เท่านั้นก็ดีแค่ไหน อย่ากังวลฉันไม่เป็นไร แค่คอยเธอไปได้ดีกับทางของเธอ
ประสานให้นะเนี่ย
ชอบอ่ะ เพิ่งได้ดู MV เพลงนี้เพิ่งรู้ว่ามัน hurt เศร้าหนักมากค่ะ
เรารู้ดี
เขาบอกว่า
คนคน
KM เขาบอกว่าอยากฟังเพลงฉันมาบอกว่าเพลงอะไรหรอ
นี้ เลือก
อ้าวแล้วเพลงหนูอ่ะ
เพลงหนูสองรอบแล้วอะค่ะ
หนูยังร้องหนูยังฟังไม่จบเลย
รวมที่ฟังด้วยเมื่อกี้ก็หกรอบแล้วค่ะ
แล้วหนูชอบอ่ะ
เขาจะอ้วกเป็นฝุ่นแล้ว
เออไม่ฟังก็ได้
เราเล่นเราเล่นเราเล่น นี่ดีกว่าเพลงนี้
ร้องให้ฟังให้จบก่อนหนูยังฟังไม่จบเลย
ได้ครับ ทำไมของเราดุจังเลย
ฉันเดินมาส่ง ให้เธอเจอทางที่ดี ฉันจะคอยมองจากตรงนี้ และที่เห็นที่ฝุ่น
มันเข้าตา
เข้า ฉันไม่ได้ร้องไห้ อย่ามองกลับมาอย่าห่วงว่าฉัน จะเสียใจ ที่ผ่านมาได้รักกัน เท่านั้นก็ดีแค่ไหน
อย่ากังวล
ฉันไม่เป็นไรแค่คอยเธอไปได้ดีกับทางของเธอ เฮ้ยชอบท่อนนี้ชอบท่อนนี้กำลังจะมา
จำไม่ได้อะยังไม่ได้ฟังเลยครับตอนเนี้ย่
นี
ตอนนี้ใช่ปะ
ใช่
แค่ขอ
ให้เธอไปได้ดีกับทางของเธอ ให้ได้เจอกับสิ่งที่เธอ เคยฝันโอ้ ช่วยคอยมีไม่พอที่จะพาเธอไปตรงนั้นฉันจะยอมปล่อยไป ไม่เป็นไร อย่าห่วงเลยแค่ที่เห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้ อย่ามองกลับมาอย่าห่วงว่าฉัน จะเสียใจ
ฉันเสียใจ
ที่ผ่านมาไม่รักกัน เท่านั้นก็ดีแค่ไหนอย่ากังวลฉันไม่เป็นเยอะเลย
ขอให้เธอไปได้ดี กับทางของเธอ
อ่ะไล่หนูเหรอ
ทางของเธอ
เปิดเพลงอื่นแล้วเปิดเพลงอื่นเปิดเพลงอื่นเมื่อกี้เขาบอกว่าร้องเพลงอะไรนะ ของ พี่ขวัญร้องเพลง PPAP ให้หน่อยนะ
PPAP เหรอ
เออ PPAP
จะดีเหรอ
Apple Pie Apple ไม่นะคะ พี่ขวัญกับพี่กอล์ฟไม่ใช่คนตลกนะคะ
เนาะอย่าเลย
Pie Apple ทำไมต้องทำหน้าขรึมด้วยอ่ะ contrast กับตัวเอง
ใช่ครับ I have a pen. I have an apple. Ah, apple pen. I have a pen. I have pineapple.
อ้าว
Pineapple pen.
Apple
Pen.
Pineapple pen. Ah, pen pineapple apple pen. Pen pineapple apple pen.
ไอเนี่ยใช่เพอพายพายพายคืออะไรอ่ะ
มันคืออะไรก็ไม่รู้
Apple pie purple pie purple pie pie apple pen คืออะไรอะคะจริงๆมันร้องว่าอะไรอ่ะ
Pepper apple pie apple แปะพริกแปะปุ๊บแปะปุ๊บแปะแปะ
พอแล้ว
รถจะติดขนาดนี้แล้วก็
ก็รถติดดีแล้วเราจะได้ฟังเพลงร้องพี่
ให้ โอ้โห ไม่เอาอะ
เพลงอะไรอะ
ดูเป็นคาราโอเกะโบราณ
เฮ้ย น้อง เมื่อกี้น้องที่มาหาหนูมาไปงานอะฝนตกรถติดน้ำท่วมป้ายทะเบียนรถหนูหลุดหมดเลย <laughs> ต้องลงไปหากัน FC พี่ขวัญต้องสตองใช่เปล่า เมื่อกี้ฝนมันตกหนักมากอะอิสระพี่ขอให้หาเจอเร็วๆนะคะ เป็นพี่ขวัญก็สตองเป็นแฟนคลับพี่ก็ต้องสตองเหมือนกันนะ
ด้วยน้ำตาฉันเดินมาส่ง
หาเจอแล้วแท็กไอจีมาให้พี่ด้วยนะ
ที่ดี
ฉันจะคอยมองจากตรงนี้ และที่เห็นจะฝุ่นมันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้ อย่ามองกลับมา อย่าห่วงว่าฉันจะเสียใจ ที่ผ่านมาไม่รักกัน แค่นั้นก็ดีแค่ไหน อย่ากังวลฉันไม่เป็นไร แค่คอยเธอไปได้ดี กับทางของเธอ แล้วเนี่ยท่อนเมื่อกี้ที่หนูชอบอ่ะเธอเธอเธอดีไม่พอ เธออยู่ตรงนั้น ฉันจะยอมปล่อยเธอไป ไม่เป็นไร แค่เธอเห็นที่ฝุ่นมันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้
ไม่มีอ่ะ ทำไมเพลงนี้เขาไม่มี
เพลงอะไรคะ
คาราโอเกะ
เฮ้ยเฮ้ยร้องเพลงดำน้ำกัน
ดำน้ำคืออะไร
เพลงดำน้ำตัวเอง search เร็ว
เขาร้องเพลงแบบคาราโอเกะตองตองนี้ก็ได้
อันไหนอะ
เป็นเสียงมิดี้เลยอะ
แล้วเมื่อกี้ไม่ตองเหรอ
อะไรต่อ
เพลงอะไร ใครเอาเด็กมานั่งอยู่บนรถก็ไม่รู้ หากเธอเป็นปะ ใช่เหรอ ของพี่สิงโตปะ
ไม่เป็นเพลงของเขาให้หนู หากเธอเป็นภูเขา
ฉันจะเป็นต้นไม้โอบกอดเธอเอาไว้ไม่ให้เธอเหน็บหนาว
หากเธอเป็นท้องฟ้า
ฉันจะเป็นเมฆสีขาว
โอบกอดเธอเอาไว้เธอเหงาและเดียวดาย
อ้าวหากเธอเป็นรถยนต์ท้องถนนก็คือฉัน หากเธอเป็นพระจันทร์แน่นอนฉันต้องเป็นดาว จะอยู่เคียงข้างเธอไม่ให้เธอเหน็บหนาว
แม้ว่ายามเศร้าใจที่อยู่ใกล้ๆเธอ
ก็เพราะเธอ คือของขวัญที่สวรรค์เนี่ยดูดิดังป่ะ
ให้มา
แต่ฉัน จะ เก็บรักษามันเอาไว้ ให้นานจะไม่ให้ใครทำร้ายเธอ เอ้าเอ้าฉันจะยืนอยู่ตรง นี้จะรักเธอทั้งหมดใจที่มี อ่ะ
Oh baby I love you Baby I love you เป็น
ไม่รู้เลย ไม่รู้อย่ารู้เลยค่ะ อย่าร้องเลยเพลงนี้
ถ้าเธอเป็นรถยนต์
ท้องถนนก็คือฉัน
หากเธอเป็นพระจันทร์แน่นอนฉันต้องเป็นดาว จะอยู่เคียงข้างเธอ
ไม่ให้เธอเหน็บหนาว
แม้ว่าความเสียใจจะอยู่
อยากรู้ป่ะคะพี่กอล์ฟ
เพราะเธอ
ดูโบราณ
คือของขวัญที่สวรรค์ ให้มา
ฉัน จะ เก็บรักและมองเห็นนะ ใช่ใช่ จะไม่ให้ใครทำร้ายเธอ เธอฉันจึงยืนอยู่ตรง หนูว่าไม่ใช่แล้วป่ะ จะรักเธอทั้งหมดใจที่มี
อะไรนะ
Baby I love you ปะระปะปะ Baby I love you ปะระปะปะ
Baby I
love you ปะระปะปะ
Baby I love you
อะไร ไอ
Baby I ก็ขอแขก
ไม่เอามาเปลี่ยนหนูจะดูได้ไงมันมีเพลงอะไรบ้างอะเธอคือของขวัญ
เปลี่ยนเพลง ตัวเองโชว์เหม่งทำไมครับ โอ้สว่างเชียวนึกว่าพระอาทิตย์ตกยามเย็น
โนดูอะไรอยู่ นี่เพลงหนูนะคะว่าหนูยังไง น่ารักจัง
เอาเพลงอะไรครับ
ร้องเพลงอะไรดีคะลองเพลงหาอยู่
Request เพลงเหรอ
คนไม่ดี
คนไม่ดีเพลงเขาเหรอ
แล้วก็อย่าให้ฉันคิดคนไม่ดีเพลง
ถึงแม้เป็นคนไม่ดีแต่ว่าก็มี
ร้องเพลงนี้ไม่ได้
หัวใจ
ร้องเพลงนี้ไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าพี่กอล์ฟเป็นคนดี อ้าวแล้วฟังละ เออ ร้องเพลงคนไม่ดีเร็ว
ไม่เอาเขาเป็นคนดีนะครับ
อย่าให้ฉันคิดนะ
เพลงอะไรครับ
เพลงของ Room 39
อูร้องไม่เป็นนะ
เออ
มันคือใครไหมมันคือใคร
แล้วใครอะ
แล้วมันคือใคร
แล้วใครอะคะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ตัวเองกวนเขาเหมือนกันเนาะ
เอาอะไรต่อเลยป่ะ หนูเขียนให้ร้องเพลงอะไรอะ เพลงอะไรดีคะกินข้าวยังคะยังเลยค่ะกำลังจะไปทานข้าวค่ะ เพิ่งทำงานเสร็จค่ะ
นี่เราเลยป่ะเนี่ย ไม่เนาะ
คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันอุ้ยโปรดโปรดโปรด
โปรด เฮ้ย
โปรดรักฉัน
ไม่เลยใช่ไหมครับ
ไม่เลยค่ะเลี้ยวซ้ายข้างหน้า
รู้ฉันรู้ยังไงก็คงไม่ต่าง รู้ฉันรู้เธอคิดที่จะเลือกเขา
อิง แป๊บนึงดิหนูเปิดอยู่รอหนูแป๊บนึง
คาราโอเกะเหรอคะ
PLASE please คาราโอเกะเหรอคารา นี่จะแหละ
ใส่เสื้อตัวนี้อะไรเขารู้สึกเหมือนเขาอยู่แบบนี่เลยอะ ซาฟารีเวิลด์ เฮ้ยร้านนี้เขามากินตอนเด็ก
อ้าว ยังจำได้อีกเหรอนี่ผ่านมากี่ปีแล้ว50 ปีแล้วมั้ง
จำได้ไม่เคยลืมมันหนู โอ้ย นี่เขาหิวข้าวแล้วก็ตบตอนเขาทำไมเนี่ย รู้ฉันรู้ยังไงก็คงไม่ต่างถูกปะ
ถูกค่ะ ดีกว่าเพราะเขาสำคัญกว่า
มัว ทำไมไปไกลจังอะ
หนูเลื่อนเอง
ไม่เอาดิคะ
เพราะมันตึ้งตึงตึ้งตึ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 ง ตึงตึง
อยากให้ทำเพลงพีซของอะตอมค่ะอยากได้มากค่ะ คอมเมนต์
<laughs> เลี้ยวซ้ายข้างหน้า
รู้ฉันรู้ยังไงก็คงไม่ห่าง รู้ฉันรู้ยังไงเธอก็เลือกเขา
ซ้ายนี่เนาะ
รู้ถึงฉันขอร้องยังไง
เธอคงต้องลืมเรื่องของเรา
เพราะ
ซ้ายนี่ถูกป่ะ
ถูกครับ
เพราะเขาสำคัญกว่า
Let's go รู้เธอมีเหตุผลอะไรสักอย่าง ที่ทำให้เธอไม่คิดจะอยู่กับฉัน
อะไร
อาจเป็นเพราะเธอแค่เหงาใจ ในวันที่เราพบกัน เธอแค่มีความสุข เธอแค่มีความสุข แต่ว่าเธอนั้นต้องรักกัน
แต่ ฉัน รัก
รักเธอไปแล้วทั้งใจ
รู้ฉันรู้ว่าเธอต้องไป แต่อยากจะขอร้องเธออีกครั้ง
โปรดรักฉันรักฉันเธอนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ
รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว
สวย
เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม
ฉันจะดูแลเธอให้ดี ตามใจเธอที่มี เพราะว่าใจฉันมันยังมีแค่เธอ รู้ว่า
เบางอย่างอ่านเหมือนกัน
เจอยูวีไป ฉันรู้ว่าใจหนึ่งเธอก็ยังมีฉัน รู้ทุกครั้งที่เรามองตา ยังทำให้ใจของเธอสั่น ทุกอย่างที่ผ่านมานั้นมันเป็นเรื่องจริง แต่ฉัน รักเธอไปแล้วทั้งใจ รู้ฉันรู้ว่าเธอต้องไป
อ้าวแต่อยากจะขอร้องเธอ
ขอเสียงหน่อยครับทุกคนมา
โปรดรักฉันรักฉันเธอนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันมันยังมีแค่เธอ
โซโล่ ไม่มีนะ
อันนี้ไม่ต้องค่ะไม่ต้องไม่ต้อง
โซโล่เขียนโซโล่เฉย
อยู่อย่างเงียบๆเงียบๆคนเดียวสักพัก
ขอโทษครับ
เพชรตัดเพชรจะ on แล้วค่ะใช
7 ตุลาใช่ไหมครับ
่ ใช่7 มกราคมค่ะ ใครไม่ดูขอให้บ้านบึ้ม
ใครบ้านบึ้ม
ไปบ้าน
ใครขึ้นตก
ถ้าไม่ ตอนเด็กๆไม่เคยเล่นหรอ
เขาเขียนเหรอ
ไม่คือแบบว่ามาแล้ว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  โปรดรักฉันรักฉันเถอะนะ
เธอนะ
จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่อ้า
จะมีใครเหรอครับมีใครมีใคร
ว ฉันจะไปไม่ถูกเลย รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันมันยังมีแค่เธอ จบจบ
มีแค่เธอ
ถึงเวลาบายค่ะ เร็วบายก่อนเร็วบายบาย
เพราะว่าฉันจะมีแค่ขวัญคนเดียวเท่านั้น
ไปแล้วถึงเวลากินข้าวแล้วค่ะบ๊ายบายเจอกันนะคะ ดูเพชรตัดเพชรด้วยค่ะ